รบกับหญ้าฆ่ากับมดหลักสูตรฝูงบินต่ำหรือแก๊งตัดหญ้าของนักรบไทย แต่จะว่าไปทำไมรั้วของชาติเนี่ยถึงโดนล้อเรื่องตัดหญ้าอยู่บ่อยจัง วันนี้ Valor Story EP 13 จะพาทุกท่านมาเม้าท์มอยเรื่องนี้กันครับ
ต่อไปจะให้ทหารใหม่ทำการตัดหญ้า
การที่ชายหนุ่มคนนึงจะเข้ามาเป็นทหารไทย สิ่งแรกที่หลาย ๆ คนจะคิดถึงเนี่ยคือการได้จับปืน ถือดาบ ใส่ชุดเท่ๆ แล้วก็รบเพื่อปกป้องประเทศกันแบบชีวิตจะหาไม่ แต่ทำไมบางครั้งกลับมีภาพของพ่อหนุ่มชุดลายพรางกำลังตัดหญ้าอย่างขมักเขม้นโผล่ขึ้นมาให้เห็นแทนก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าทหารไทยเนี่ยตัดหญ้ากันบ่อยจัดเนื่องจากพื้นที่ค่ายทหารเนี่ยค่อนข้างใหญ่ทำให้เขตรับผิดชอบของแต่ละหน่วยใหญ่ตามไปด้วยนั่นเอง สมมุติว่าทหารไทยเริ่มตัดหญ้าจากหน้าประตูหน่วย กว่าจะไถไปเรื่อยๆจนถึงหลังหน่วยเนี่ยหญ้าที่ประตูหน้าหน่วยแม่งก็กลับขึ้นมายาวอีกครั้งแหละทำให้ต้องตัดกันวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นทั้งวี่ทั้งวัน ซึ่งจริง ๆ แล้วการตัดหญ้าเนี่ยก็เป็นหน้าที่พื้นฐานของทหารในการพัฒนาหน่วยนั่นแหละทหารอเมริกาเขาก็ตัดกัน แต่สิ่งที่ทำให้เป็นวาทกรรม แล้วก็โดนล้อเลียนเรื่องนี้เรื่อยมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศไทยมีการเกณฑ์ทหารหรือเปล่า โดยการเกณฑ์ทหารเนี่ยถ้าพูดตรงๆก็ไม่ค่อยมีใครอยากโดนเลือกมาเป็นกันอยู่แล้วทำให้เกิดการตั้งคำถามกันในกระทู้พันทิปหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆแทบจะทุกปีถึงจุดประสงค์แล้วก็ประโยชน์ของการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่า ซึ่งทางกองทัพเนี่ยก็มีเหตุผลมากมาย108ทั้งการรับใช้ประเทศ การเป็นรั้วของชาติ การฝึกวินัย แต่ก็ไม่เห็นจะมีบอกใน job description เลยว่า อ๋อจริงๆแล้วเราเกณฑ์พวกเองมาตัดหญ้ายังไงไหลหนู พูดง่ายๆก็คือ กูไม่ได้อยากมาเป็นทหาร แล้วก็ไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้แต่แรกแล้วโว้ย กูโดนบังคับมา ซึ่งทหารที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดหญ้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพลทหาร โดยขอเรียกชุดปฏิบัติการกำจัดและทำลายล้างศัตรูพืชนี้ว่าฝูงบินต่ำหรือว่าแก๊งตัดหญ้า ฝูงบินต่ำเป็นชุดปฏิบัติการที่สืบทอดหน้าที่จากพลทหารผลัดพี่สู่พลทหารผลัดน้อง รับคำสั่งโดยตรงจาก10 เวรหรือว่าผบ.ร้อยในการตรวจหา และทำลายล้างหญ้าที่มีความสูงเกินกว่าผบ.ชากำหนด ใน 1 ชุดปฏิบัติการเนี่ยจะประกอบไปด้วย 1. พลควบคุมใบมีดสังหาร มีหน้าที่ควบคุมเครื่องตัดหญ้ากวัดแกว่งใบมีดหรือว่าเอ็นให้เฉือนไปที่ลำต้นของหญ้าได้แบบขาดสะบัน มีอาวุธประจำกายประกอบไปด้วยเครื่องตัดหญ้าแบบสายสะพาย หรือถ้าผบ.หน่วยเปหน่อยก็อาจจะอัปเกรดเป็นแบบเข็นได้ด้วย 2. พลกวาดมีหน้าที่ลำเลียงแล้วก็รวบรวมต้นหญ้าที่เสียชีวิตแล้วมารวมพลไว้ที่จุดใดจุดหนึ่ง เพื่อรอลำเลียงไปยังจุดทำลายล้างนั่นเอง โดยพลกวาดและพลควบคุมใบมีดสังหารเนี่ยอาจจะสลับตำแหน่งกันได้ แต่อาจจะมีพลกวาดบางนายที่ไม่ได้มีขีดความสามารถในการควบคุมเครื่องตัดหญ้าได้ดี ก็จะเป็นได้แค่พลกวาดนั่นเอง โดยฝูงบินต่ำเนี่ยมีขีดความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่เป็นทีม หรืออาจร่วมกับฝูงบินต่ำอื่นๆทำให้ปฏิบัติภารกิจได้เร็วขึ้น และยังสามารถดำเนินกลยุทธ์ด้วยตัวคนเดียวหรือว่า lone wolf ได้อีกด้วย โดยทหารที่อยากสมัครเข้าร่วมชุดปฏิบัติการนี้ สามารถส่งคำร้องไปยังทหารผลัดพี่ที่ปฏิบัติหน้าที่นี้อยู่แล้วได้เลย ซึ่งการไปอยู่แก๊งตัดหญ้าก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย แค่ถอดสมองตัดหญ้าไปวันๆ กลับกันเนี่ยยังดีซะอีกที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่ต้องไปทำงานจับฉ่ายอย่างอื่น แถมได้ปลีกวิเวกไม่ต้องยุ่งกับใครอีกด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากตัดหญ้าตัวดำก็ไม่ต้องไปตัดก็ได้ หน้าที่ส่วนอื่นเนี่ยก็มีทำอีกเยอะแยะโคตรๆแต่ว่าคนที่อยู่ร้อยหรือว่าพันบริการเนี่ยก็อาจจะตัดหญ้ากันเยอะหน่อย ใครที่กำลังไปเป็นทหารช่วงนี้เนี่ยเวเลอร์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Valor Story EP ต่อไป ขอให้ตัดหญ้ากันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ จุ๊บๆ